เริ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแฟนคลับนะของบริษัทนิกรเทคโนการเกษตรและก็ของผมดร.นิกร ยาอินตานะครับ ครับช่วง 2-3 วันนี้นะครับที่ผ่านมานะตั้งแต่วันจันทร์วันการและก็วันพุธเนาะ นะผมมาบรรยายนะครับที่อำเภอลี้ นะครับวันแรกก็ที่บ้านห้อมต้อ นะครับบ้านห้วยลานตะวานี้บ้านปูมาเจ้า
มันไม่แรง มันไม่แรง
บ้านแม่ลานเนาะ
ไม่แรง
นะครับแล้วก็ตะวาแมลงนี่บ้านโฮง นะมาเจ้านี่กำลังเดินทางมาที่นะครับบ้านแม่เทยพอดีลุงแก้วนะครับลุงแก้วลุงสุพัฒน์ ชื่อเหรอ
สุพัฒน์
สุพัฒน์
สุพัฒน์ดียะนะที่ผมอู้ในรายการวิทยุบ่อยๆว่าลุงแก้วลูกดก <laughs> นะเนื่องจากคนมีลูกเข้าใจโอ้หน้าตาดีนะครับ 3-4 คนนะครับลุงแก้วนี่เป็นแฟนคลับของนะฮะเจลคูหลานดร.นิกรโตยไปพอซุปเปอร์จัมโบ้360นะซึ่งลุงแก้วในใจกับนาข้าวนะครับขอเอกสารทำนาหน่อย นะฮะ เอกสารนาข้าวนะใจถึงจัมโบ้ในนาข้าวในข้าวโพดในลำไย
หอมเตรียม
และหอมเตรียมแล้วก็พืชอลุกจุกจิกมากมายครับวันนี้ลุงแก้วนะครับเอาบัตรทัวร์มาอวดให้ผมนะบัตรทัวร์อวดให้ผมครับครับบัตรทัวร์นี้คือใจซุปเปอร์จัมโบ้360นะใจซุปเปอร์จัมโบ้360นะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยนำเรียนแล้วก็ออกใน Facebook บ่อยๆนะครับว่า สมัยเมื่อช่วง2 ปีก่อนเนี่ย <coughs> นะครับไอ้พัดนะแม่พูดไปได้นะไอ้พัดนะครับไอ้พัดที่บ้านทา นะฮะอันนั้นบัตรทัวมีต้นเดียวอยู่ในสวนลำไย พ่นจัมโบ้ลำไยป๊บเอาไปใส่บัตรทัวป๊บปรากฏว่าบัตรทัวยาว90 เซน อู้ผมไปเชื่อผมเขให้ไอ้พัดนะถ่ายรูปบัตรทัวมาปรากฏว่ายาว90 เซนจริงนะแล้วก็ดังกันแหมสวนนึงคือสวนป้าวงเดือนนะครับที่ป้าวอันนี้ปีก่อน นะปีก่อนนะครับผมไปบรรยายบ้านคุณบุญเย็น ป้าวงเดือนเนี่ยปลูกบัตรทั่วประมาณงานหนึ่งนะและใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360ใครตัวแคลพ่นเนี่ยเก็บตึงวันนะวันหนึ่งได้100 กว่ากิโลและกิโลหนึ่งนะครับนะกิโลหนึ่งประมาณเมื่อก่อนนี้ เท่าไหร่อ่ะนะครับกิโล 30-40 บาทประมาณน่ะโอ้ได้เงินวันหนึ่งมือเป็นหมื่นนะครับนะแล้วก็บัตรทั่วป้าวงเดือนเนี่ยล้อพ่วงนะมันยาวเมตรซาวเนี่ยนะบัตรทั่วป้าวงเดือนเกือบเต็มอ่ะเกือบยาวเกือบเต็มคือประมาณ 80-90 เซน นะครับอันนี้คือ เนี่ยใหญ่เนี่ยนักเป็นงานทีนี้ของลุงแก้วครับนะต้องดูนะครับ
ใส่เมื่อเลย
ปกติบัตรทัวเฮาเนี่ยนะครับมันจะยาวประมาณสักนะฟุตเศษอันนี้ปกติยังยาวแล้วนะอันนี้ก็ประมาณสัก2 ฟุตนะฮะก็ถือว่ายาวแล้วแต่ที่อันนี้ครับนะ
มาเอามาเอาละ
อันนี้มันมาต่ำ3 ฟุตเนี่ยนะครับ นะอันนี้ถ้าเป็นงูก็งูสิงหมดนะครับ <laughs> มาต่ำกว่า3 ฟุตนะ90 เซนเป็นอย่างต่ำนะครับนะอันนี้ก็คือซูเปอร์อันนี้คือมันแก่แล้วคือปล่อยให้มันแก่ขนาดนี้ที่ลบอยู่แต่ไอ้มูที่มันเป็นฟักนุ่มเนี่ยถ้าปล่อยให้มันป๊บมันก็ยาวเลยนะครับนะแต่ว่ากำลังดีคือประมาณนี้กำลังกินได้ครับแต่จะได้ก็2 ฟุตเกินขึ้นไปละคือพิษธรรมชาตินะครับเนื่องจากซุปเปอร์จัมโบ้360เนี่ย นะเวลาพ่นไปปุ๊บมันจะทำให้เกิด cell elongation หรือการยืดเซลล์ได้อย่างมหัศจรรย์นะครับยาวครับเนาะมาดูหอมเตรียมนี่ครับนะหอมที่ลุงแก้วเอามาครับ
พบกล้าลำปางมาสวย
นะ นะครับ อันนี้เพื่อขายประกันลำปางใส่พ่นจัมโบ้ไปกี่เดือนเนี่ย
ตลอดเลยแก
ตลอดเลยเนาะนะครับ ทุก
10 กว่าเตือมันเนาะ
7 วัน 10 วันเนี่ยครับปรากฏว่าแข็งเป๊กเลยแดงเป๊กเลยนะครับนะฮะอันนี้เพิ่นว่าแบบอะไรอย่างก็
วงแตกไอ้วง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 แตก
วงแตกวงแตก ก็คือนะครับ อันนี้คือว้องมือเฮานะครับ ที่นี้เฮาว้องเอาว้องอ้อมบ่จอดนะครับ อันนี้มันแตกเลยนะครับนะฮะคือใหญ่แบบว้องแตก อันนี้คือว้องพอดีนะครับ ใหญ่แบบว้องแตกนะก็คือมันเกินมาตรฐานนั่นเอง
บอกฟ้าวจังให้บอกฟ้าวนะ
นะฮะ แล้วก็บ่ฟาวด้วยคือบ่บัวบะนะครับบ่ฟาวโดยนะครับ แดงเป๊กเลยนะครับ อันนี้คือหอมหรือกระเทียมที่ใช้ผม แต่ทีนี้ลุงแก้วนะครับใช้ไอตัวซูเปอร์จัมโบ้360ตั้งแต่กระตุ้นในการออกฮากนะครับ โดยการใช้นะครับ เอาเจื้อนะเจื้อหอมเนี่ยนะครับ ไป
อุ้ยเต็น
จ่ายไปอุ้ยที่เต็นท์แล้วก็เอาซูเปอร์จัมโบ้360นะครับนะใส่ในโบโดแล้วก็พ่นพ่นให้มันแห้ง แล้วเอาไปปลูก มันจะติดเร็วมากนะฮะมันจะติดเร็วมากแล้วมันจะนะใหญ่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็จากนั้นก็พ่นซูเปอร์จัมโบ้ไคโตแคลพร้อมกับปลูกปุ๋ยนะครับ กระตุ้นตลอดนะครับ น้ำหนักดีมากเลย ฉะนั้นยืนยันการันตีนะครับสำหรับลุงแก้วที่ใช้นี่มา และตอนที่ลุงแก้วใช้ นะครับซูเปอร์จัมโบ้360 2 ปีก่อนกับนาข้าวนะครับ นาลุงแก้วเนี่ยมันเป็นนาห้อมดอย มันเป็น
บนดอยนะบนดอย
นาบนดอยมันเป็นนาตี้ห้วยผ่านตี้เนาะนะฮะห้วยแล้วมันผ่านตี้นะคิดดีนี่ขนาดน้ำมีสักเกิ่งนะแข้งนะครับยังแข็งเป๊กนะบ่มีขี้เปอะบ่มีขี้เปอะว่ามันเป็นห้อมดอยนะครับ ลุงแก้วเนี่ยนาเนี่ยครับ3ไร่เนี่ยเคยได้แค่
40 50แก่นนะ
นะ40-50 แก่น นะครับ ก็คือประมาณสัก3ไร่นี่ได้สักในสัก100กว่านะ100กว่า100กว่าถังเนี่ยนะฮะแต่พอดีใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ปีก่อนนะฮะอันนี้ไผ่ข้าหาลุงแก้วก็ดูในนะในเอกสารหน้าเข้านะครับนะปรากฏว่าได้เฉลี่ยแล้วจากให้ละ300กิโลเนี่ยกลายเป็น800กว่ากิโล
เกือบ 100แก่นเกือบ100แก่นนะเฮ้ยคนละกระสอบ
นะ ครับ นะฮะปรากฏว่าได้เยอะมากนะครับ
98
เยอะกว่าเดิมไป2-3เท่าเนี่ยนะครับฉะนั้นลุงแก้วใช้ถึงนาข้าวใช้ถึงหอมกระเทียมและก็ที่สำคัญแถมข้าวโพดเนาะ
ครับผม
ข้าวโพดนี่ฟัก1ฟัก2นะครับที่ผมไปถ่ายช่วงก่อนเนี่ยมันเต้ากันเลยนะมันเต้ากันเลยนะครับ แล้วลำไยแหมนะครับ ก็ได้เยอะและที่สำคัญนั้นนะครับ ก็ลุงแก้วได้อู้นะว่าไส้หนี้ไส้สินจาก600,000 600,000 700,000เนี่ยเหลือแสนกว่าบาทเพราะซูเปอร์จัมโบ้360นะครับอันนี้นะครับอันนี้จะองคุลิมานะ อันนี้คือซูเปอร์จัมโบ้360ที่ลุงแก้วใช้อันนี้อันนี้ตึกตักมานะครับเปียซ้ายเปียเหนือเปียใต้จริงๆลุงแก้วนี่หลายลำรถแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์จัมโบ้360เนี่ยนะอันนี้ก็ฟังเปลี่ยนมานะครับนะยืนยันการันตีเนาะครับอันนี้ก็ดูบัตรทัวร์นี่นะครับนะฮะอย่างที่ผมว่าครับนะซูเปอร์จัมโบ้360เนี่ยเป็น bacillo active compound นะมีสารประกอบในส่วนของ นะครับอะมิโนกลูโคไคตินนะครับนะทำให้เกิดกระบวนการ 3 อย่างคือ 1 cell division Cell division เนี่ยมันจะเกิดการนะครับนะเกิดการขยายเซลล์ นะเกิดการขยายเซลล์แบบทวีคูณ ปกติแล้วนะครับ ปุ๋ยก็ดีฮอร์โมนทั่วไปนะครับ เวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบ่งตัวแบบเชิงบวกจาก 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 แต่ทีนี้นะครับมันจะแบ่งตัวแบบทวีคูณจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 16 จาก 16 เป็น 256 256 เป็น 50,000 ไป 50,000 ไปเป็นล้านไปอ่ะมันบ่มบ่มบ่มมันตีใหญ่เร็ว อันที่ 2 ครับเกิด cell expansion คือการขยายเซลล์ เซลล์ที่มันแบ่งเยอะแล้วมันขยายเซลล์มันซ้ำใหญ่เว้ย และอันที่ 3 คือ cell elongation คือยืดเซลล์นะครับ ยืดมายืดก็พอนะครับ เป็นเมตรเลยนะเป็นเมตรเลยนะครับนะเหมือนกันถ้าไอ้มูลที่ถ้าปล่อยมันใหญ่ไม่แหมนะครับแก่ไม่แหมมันก็จะเป็นเมตรเหมือนกัน
พี่อุ๋ยไปดูเครื่องน้องทำนะ ของอาจารย์
นะครับ อันเนี้ยนะอันอย่างที่มันชัดเจนมากนะชัดเจนมากนะครับ ก็อันนี้ยืนยันให้พี่น้องท่านฟังกันนะครับลำไยก็ได้ผลดีเนาะ 2-3 ปีที่มันมาครับ
ได้ผลดีเพื่อไปขายในศูนย์การค้าบุญ
ในสู่การค้านะครับ ก็ที่เป็น
ในบิ๊กซีบลูตัสมันอ่ะ
ครับเป็นอย่างที่เข้าห้างอ้าวป้าบัวผาเข้ามานะครับ อันนี้แกมโพสนะครับ เป็นแฟนคลับอันนี้เป็นแฟนคลับทั้งสองอย่างนะฮะทางเจ้าลินก็กินเนาะไอ้ป้าเป็นอย่างกินทางเจ้าลิน
แบบเป็นหยังกินไปละบำรุงร่างกาย
มาเป็นยัง บำรุงร่างกายนะครับ ตึงสามีตึงภรรยาเนาะซื้อทีสามกล่องสามกล่องนะครับ
ซื้อไปสอง
ทีนี้ ป้าบัวผาเนี่ยนะฮะเคยใช้ซูเปอร์จัมโบ้360กับลำไยเนาะ
ใจ
ในแม่ใช้มากี่ปีละ
ได้มาปีแล้วปีกับปีนี้ปีซื้อ 2 ปี
ปีแล้วกับปี 2 ปี ปีแล้วได้เงินเท่าไหร่
ปีแล้วได้300,000
ปีก่อนเหรอ
ปีก่อนได้ 500,000
ปีก่อนได้500,000ปีแล้วได้300,000ที่ผ่านมาเพราะเรายังมันถูก แต่ปีก่อนได้500,000เนาะนะแต่ผลผลิตได้แตกต่างกันอีแม่ได้ 2A เยอะกว่าหันมันเยอะ
โอ้นักค่ะโบจัมโบ้นะ
จัมโบ้นักนะฮะอย่างที่ผมว่านะครับซูเปอร์จัมโบ้360ที่นะฮะ ถ้าใจตั้งแต่ดอกบานจนถึงเก็บหน่วยเนี่ยประมาณสัก9เตื้อนี่นะฮะมันจะได้ 2A มากกว่า 80% นะถ้าใจ5-6เตื้อเนี่ยมันจะได้มากกว่า 70% ใจ3-4เตื้อเนี่ยไม่ได้ 2A มากกว่า 50% นะอย่างของป้าผาเนี่ยนะครับ
ใช้ตลอด
ปีก่อนได้500,000ปลาย นะที่ให้ก็ที่ให้แม่
ปี900
9ไร่ก็ประมาณสัก100กว่าต้น
โอ้ได้ไป 25,000
200ไปเพื่อกัน
200 ปลายเนาะว่าจะว่ากี่ต้นเนี่ย
กิโลพุ่น 300 บาท
ไปแสนโลไปแล้ว
300ปลายนี่ลำไยน้อยปลูกที นะปลูกทีครับนะได้500,000ปลาย
น้ำหนัก20,000 ปลาย
น้ำหนัก20,000ปลายโอ้โห
20,000ไปด้วย
เยอะมากนะครับ
เออ
เยอะมากนะฮะ20,000ปลายที่ให้ก็แม่
900
9ไร่20,000ปลาย
มันโด
นะครับนะ9ให้9ให้ถ้าให้ 3,000 กิโลก็27,000เกินมาตรฐานนะครับ เพราะมาตรฐานของลำไยเฮาเนี่ยนะให้1,700 กิโลนะครับ อันนี้ผมตกใจมาก มาตรฐานนะครับ เฉลี่ยภาคเหนือในให้ได้700 กิโล แต่ของป้าผาให้และเกือบ 3,000 กิโล คือเกินมาตรฐานไปประมาณ4เต้าอ่ะนะ4เต้านะฮะแล้วก็ 2A เนี่ยนะประมาณสักขี้หมูขี้หมากับ 70-80% ขึ้นไปนะปีก่อนราคาดีได้500,000ปลาย ปีแล้วก็ติดดกเหมือนเดิมขนาด2ปีซ้อนนี่นะฮะนะได้300,000ปลายเพราะราคาที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อยๆแต่ว่าได้ชดเชยไร่ละ 2,000ก่อน
ได้50,000
50,000 นะครับ
มีสองปี
ได้50,000นะ50,000บวกแหมก็เป็น400,000นะครับอันนั้นเนาะนะได้ถึงสองอย่างรัฐบาลช่วยเฉยให้เนาะฉะนั้นขอยืนยันการันตีนะครับสำหรับพี่น้องท่านฟังเนาะซุปเปอร์จัมโบ้ 360 นะครับนะใช้ได้กับพืชทุกอย่างพริกบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยนะผักชีฝรั่งพืชใบพืชดอกนะหรือไม้ผลนะพืชไรไม้ผลได้หมดนะและผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทนิกรเทคโนโลยีเกษตรที่ผมวิจัยมานั้นนะครับสามารถใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดนะครับนะแล้วก็เป็นอย่างที่ยืนยันการันตีเนาะโดยเฉพาะในกลุ่มของบาซิโนไลท์เนี่ยนะผมเป็นวิจัยมาตั้งแต่ปี 243 นะโดยเอามา combine หรือบวกกับ NAA จิบเบอรินไซโตไคนินและมีสารในกลุ่มอะมิโนกลูโคไคตินเข้าไป combine แหมนะมันจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพและทำให้พืชเนี่ยแบ่งเซลล์แบบทวีคูณนะทำไมอาจารย์มันถึงมันใหญ่เว้ยเพราะมันแบ่งเซลล์แบบทวีคูณอย่างที่ผมว่านะจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น16จาก16เป็น256 256เป็น50,000ไป50,000ไปเป็นล้านไปมันจะแบ่งเซลล์แบบทวีคูณซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยยาฮอร์โมนทั่วไปเนี่ยมันจะแบ่งเซลล์แบบเชิงบวกจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6อย่างมันจ้า นะครับฉะนั้นมันจะเร็วมากและจะได้ผลเป็นรูปธรรมนะครับก็ยืนยันการันตีด้วยบัตรถั่วลุงแก้วกันแล้วกัน <laughs> นะฮะบัตรใจงูสิงนะครับอันนี้บัตรถั่วเนอะนะครับอันเนี้ยถ้าปล่อยไปป๊อบยาวแหม
เอวพุ่นละ
นะฮะอันนี้เอาไว้แข่งแคแต่อันนี้ไว้กับเอาไว้ต่ำกันอย่างลำเนาะนะอันนี้ก็ยืนยันการันตีหอมเหมือนกันอย่างกันครับวันนี้เรามีแฟนคลับของนิกรเทคโนโลยีเกษตรนะครับทั้งแฟนคลับด้านสุขภาพนะเจียวคูหลานตวย นะถังเจียวหลินตวยซึ่งถังเจียวหลินเนี่ยประกอบด้วยถังเช่าเจียวคูหลานหลินจือนะครับซึ่งป้าผาเนี่ยพวกก็กินซึ่งสามีภรรยาลุงแก้วได้กินเจียวกุหลานมาตลอดเนาะนะอกแดงปึงลึ่งนะครับนะกินบ้านป้าสีที่บ้านแม่ป้อ
ตลอดแกมันภาษี ไม่บอก
นะแล้วก็นะจัมโบ้ก็ซื้อตามนั้นได้ผลดีมากครับครับขอขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนคลับดร.นิกรที่ดูทางไลฟ์สดแล้วก็เป็น อยู่ใน แฟนนะครับอยู่ในไลน์กลุ่มนะฮะคลินิกลำไยฝากพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับแฟนคลับถ้าต้องการนะครับอยู่เข้าในไลน์กลุ่มของผมเพื่อที่จะนะครับอยู่ในกลุ่มคลินิกลำไยมีปัญหาอย่างกาลำไยร่วงลำไยหล่นลำไยแตกลำไยติดเชื้อราหรืออย่างไรก็ตามมีปัญหาด้านการเกษตรเนี่ยนะอย่างประเดียวนะครับผ่านหลายคนนะฮะเกี่ยวข้าวปุ๊บเข้าเน่าคอรังเน่าคอรวงหรือว่าแห้งคอรวงนะครับเนื่องจากการติดเชื้อราเนี่ยเยอะมาก นะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรหมอหูเต้าตันแล้วก็บ่ได้พ่นยาเชื้อรากันปุ๊บมันเน่าปุ๊บมันเสียเนาะนะผลผลิตเสียนะครับแม้กระทั่งคนนะละอ่อนใกล้ชิดของผมเนี่ยนะที่ดอกคำไทยโอ้ผลผลิตดีมากครับเข้างวงงามมาก นะเชื้อราเข้าปุ๊บหักนะฮะเน่าคอหลวงเรียบร้อยเลยผลผลิตจะหายไปฉะนั้นถ้ามีอย่างเขาแก้ปัญหาที่เนิ่นๆเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่ช่วยเหลือได้ฉะนั้นถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มคลินิกลำไยของผมเนี่ยถ้ามีอย่างป๊บส่งฮุกส่งอย่างมาป๊บให้ช่วยกันแก้ไขได้เนาะในฐานะที่เป็นนักวิจัยในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับผมพยายามที่จะนำความรู้ความสามารถนะครับมาแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรได้ก็จะทำให้เราสามารถประสบผลสำเร็จในทางการเกษตรโดยเชิงวิชาการอย่างที่ผมบอกพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับว่า นะอย่างเรื่องลำไยเนี่ยนะครับการที่เขามีสารคลอเรตมากับบ่มีสารคลอเรตเนี่ยนะผลผลิตมวลรวมเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกัน สมัยเมื่อก่อนเขามีสารคลอเรตนะครับผลผลิตเขาก็ได้ 30% เมื่อก่อนมันมีสารคลอเรตนะฮะลำไยภาคเหนือมีแค่ 300,000 ไร่นะผลผลิตมันน่าจะได้ 600,000 ตันเนี่ยแต่เขาได้แค่แสนตันไปบ่เกิน 200,000 ตันคือ 30% เขามีสารคลอเรตมาตั้งแต่ปี 40 ถึงบัดเดียว23 ปีครับ พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มมา3เท่าจาก 300,000 ไร่เป็น 900,000 ไร่แทนที่ผลผลิตเขาจะได้ประมาณสักนะฮะ 1.8 ล้านตัน แต่ทุกวันเนี่ยผลผลิตลำไยเขาตึงลำไยนอกฤดูในฤดูแค่ 600,000 ตันครับแทนที่ได้ 1.8 ล้านตันได้ 600,000 ตัน 30% เหมือนกัน แสดงว่าสารคลอเรตเนี่ย มันดูเหมือนจะช่วยแต่มันบ่ช่วยเพราะอย่างครับเกษตรกรเขาใช้สารคลอเรตบ่ถูก นะมันคือไอ้อย่างเงี้ยคือลำไยออกดอกได้ใดก่อนใส่สารต้องเตรียมต้นต้องอย่างมาหูเรื่องครับถือว่าสารคลอเรตเป็นยาวิเศษเอาไปจ้งป๊บเนี่ย นะบางทีก็เตรียมต้นผิดเอา8 24 13 21ไปเตรียม นะซึ่งมันบ่ถูกมันมีไนโตรเจน นะบางคนบ่เตรียมเลยจะโลมาก็ใส่สาร นะการที่เขาจะโลมาปุ๊บนะบางอย่างสักอย่างเอาสารไปจ้งปุ๊บเหมือนเขาไปจ้างศาลาแปลงบ้านมาแล้วบ่เตรียมคือเตรียมแปะเล็กดีนี่ปูนเพื่อนน่ะ ศาลามาปุ๊บนะฮะไม้มีไหนเล็กมีไหนปูนไหนหมูไปหลังบ้านปุ๊บได้แต่ใดนะครับเปียมาแปะปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่จะใดทีแรกก็ได้ตูบเลยกะเหมือนกับลำไยมีต้นหันใบเปิ้นงามมาสารไปโจ้งปุ๊บเนี่ยแต่ดอกมีบ่มีหมูแป้งน้ำตาลมีซีเลโชมีได้หมูอ่ะแล้วไปใส่สารเนี่ยวันฮือครับมันจะออก
บอก
ลุงแก้วเข้าใจวันฮือหรอ <laughs> วันฮือแปลว่าจัดหน้ามันจะออกหรือออกบ่ดีนะครับฉะนั้นฝากติดตามนะครับในเรื่องวิชาการเนี่ยผมวิจัยลำไยมา20 กว่าปีนะครับนะลำไยที่ผมวิจัยเนี่ยครับ 2,000 กว่าต้นเกือบ100 ไร่ นะฮะผมทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นทฤษฎี
อันจะมาหัน
เนี่ยที่ผมอู้พี่น้องเกษตรกรกูเตือนนะครับว่าลำไยถ้ามันโป่งชุดเดียวใส่สาร นะครับมันจะต่างใบ นะครับมันโป่งอยู่สู่ช่วงโป่งมันจะดอกต่างไปหน่อยลำไยโป่งสองชุดใส่สารมันจะแซมใบ ตึงดอกตึงใบไม่ด้วยการข้อให้บางหาฝนตกคือน้ำหนักใบไปดอกหายแซมลำไยถ้าโป่งสามชุดใส่สารมันจะเป็นดอกเสลียมดอกล้วน ฉะนั้นเกษตรกรถ้าจะใส่สารนะครับลำไยต้องโป่ง3ชุด ชุดหนึ่งใช้เวลา 35-45 วัน 3 ชุดใช้เวลา 105 วันถึง 135 วันฉะนั้นเวลาพี่น้องเกษตรกรนะครับมีสวนลำไยเก็บลำไยปุ๊บเนี่ย นะครับเป็นลำไยในฤดูห้ามไปไหนนะเก็บลำไยเจ้าไปกระดาษต้นสิงหาเก็บลำไยเลยเก็บเรียบร้อยปุ๊บแก้ดินแก้สารฟื้นฟูฮากเพราะลำไยเขาใช้สารคลอเรตมา20 กว่าปีเนี่ยมันดื้อถึงฮากดื้อถึงใบ นะจากนั้นตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยปุ๊บนะแก้ดินแก้สารฟื้นฟูฮากโดยใช้สารปรับสภาพดินดร.นิกรเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บนะฮะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่ง1เตื้อโป่ง1ถึง2เตื้อตัดแต่งกิ่ง2เตื้อโป่ง2เตื้อตัดแต่งกิ่ง3เตื้อโป่ง3เตื้อครับ นะโป่งสามเตื้อครับโป่งสามเตื้อปุ๊บใบมันพร้อมแต่พี่น้องเกษตรกรอย่างคนเฒ่าอย่างบางที่บ่ฮู้เรื่องอ่ะ ถ้าใครหูว่าโป่งสามเตื้อนับก้านใบมันครับ นะก้านใบมัน1 2 3ถ้ามัน10จานขึ้นไปโอเคละ มันโป่ง1เตื้อมันได้4ถึง6จะ6ก้าน2เตื้อ8ถึง12 3เตื้อ12ถึง18ขี้หมูขี้หมาเพื่อมันหล่นไปปุ๊บมันเหลือสัก10ก้านนี่โอเคครับ อาจารย์ทำไมใบมันต้อง3ชุดทำไมใบมันต้อง10ก้านขึ้นไปเพราะอย่างเพราะใบมันเป็นรองเข้าเป็นเตาไฟ ถ้าเป็นคนไทยคือใบมันคือครัวไฟครับ พืชเนี่ยครับพืชทุกชนิดใบพืชทุกชนิดเนี่ยมันเป็นโรงงานมหัศจรรย์นะครับ นะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในโลกที่มันสร้างอาหารเองได้ก็คือการสังเคราะห์แสงได้แป้งและน้ำตาล ฉะนั้นลำไยถ้ามันจะมีหน่วยปุ๊บมันต้องมีการสะสมแป้งและน้ำตาลไว้เลี้ยงลูกมัน ถ้าใบมันมีบันักปุ๊บมันบ่สามารถสะสมแป้งน้ำตาลไว้เลี้ยงลูกมันได้เนี่ยมันจะบดอกหรือดอกบดี แต่คนเฮามันขี้โลภเขาได้เงินเอาสารไปเขเพื่อน่ะ เมื่อเอาสารไปเขปุ๊บนะแต่มันรู้ว่ามันเลี้ยงลูกมันบกกุ้มเพราะใบมันนักมันก็จะดอกอลิมซิมซีอารอนพอแพนนะครับมันจะต้านเพื่อนฉะนั้นต้องให้องค์ประกอบพร้อมนะครับลำไยต้องโป่ง3ชุด นะครับถ้าเป็นนอกฤดูมีปัญหาครับแต่ถ้านอกฤดูเนี่ยนะครับเขาเอา3ปีใส่สาร2เตื้อ16ถึง18เดือนใส่สารเตื้อหนึ่ง นะครับเพราะลำไยนอกฤดูเราไม่สามารถที่จะทำปีต่อปีได้เพราะอย่างเพราะมัน มีหน่วยข้ามหนาวก็มันจะนะครับไอตัว โป่งข้ามหนาวเช่นถ้าเราเก็บลำไยก่อนฤดูเนาะเก็บลำไยเดือนกันยาตุลาเนี่ยเก็บปุ๊บนะครับมันจะไปโป่งข้ามหนาวมันโป่งครับมันเจอหนาวมันแก่กว่ามันจะครบ3ชุดมันต้อง16 18เดือน หรือบางคนจะไปขึ้นลำไยไปขายตรุษจีนถ้าขึ้นลำไยขายตรุษจีนประมาณเดือนกุมภาต้นกุมภาเนี่ยมันต้องหน่วยข้ามหนาว เวลามันหน่วยข้ามหนาวปุ๊บมันใช้เวลาเท่าไหร่ครับ7เดือนครึ่ง8เดือน ลำไยทางเชียงใหม่ละปูนภาคเหนือนะครับใช้เวลาประมาณ7เดือนถึง7เดือนครึ่งถ้าหนาวแต่ก็เกือบ8เดือนแต่ถ้าลำไยทางภาคตะวันออกภาค ทางจันทบุรีตราดเนี่ยเปิ้นมีฤดูหนาวครับเปิ้นใช้เวลา6เดือนถึง6เดือนครึ่ง นะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจ นะฉะนั้นลำไยนอกฤดูต้องใช้เวลา นะครับ16ถึง18เดือน3ปีใส่สาร2เตื้อ ในฤดูเราใส่สารกู้ปีได้ นะครับก็เปิดได้เพราะอย่างครับเพราะธรรมชาติมันช่วยความหนาวมันช่วยและลำไยเอาเก็บกลางภาษาเก็บปุ๊บฝนตกและเจ้ามันบักขี้ค้านนะเก็บลำไยเรียบร้อยปุ๊บแก้ดินแก้สารฟื้นฟูฮากตัดแต่งกิ่งนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๊บมันถึงโป่งตันครับก่อนวันที่15ธันวาคมถึงได้3จุก
ยอกเลยยอกเลย ยอกเลยอ่ะ
แล้วก็ไปใส่สารในฤดู นะสารในการใส่สารในฤดูคือใส่สารตั้งแต่วันที่15ธันวาคมถึงวันที่10มกรา นะอย่างบาเดียวเนี่ยมันเป็นก่อนฤดูก่อนฤดูคือวันที่15พฤศจิกาถึงวันที่15ธันวาคมนี่คือก่อนฤดู ก่อนนักก็เสี่ยงนักก่อนน้อยก็เสี่ยงน้อยถ้าในฤดูแทบจะบ่เสี่ยงถ้าฝนบ่ตกนะเพราะธรรมชาติมันช่วยอย่างนี้เป็นต้นเนาะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆความเข้าใจในเชิงวิชาการนะครับนะอู้โทอู้เอิ้นก็ได้หรือเชิญผมไปบรรยายครับบ่มีก้าตั๋ว นะครับคะแนนซอกคนมาฟังครับผมนะจะอู้ฮื้อวันค่ำได้เนาะนะครับจากนั้นก็ฝากพี่น้องให้ฟังนะอันนี้เป็นหลักฐานยืนยันการันตีนะครับว่าเกษตรกรที่เอาซูเปอร์จัมโบ้360เนี่ยไปใช้นะครับนะทำให้ปะทั่วฝักยาวไก่เป็นงูสิงได้ยาว7 8 90 เซน ทำให้หอมนะครับสุดยอดนะครับป้าผาก็ได้กับลำไยมากู้ปี ปีแล้วได้5ปีก่อนได้500,000ปลายปีแล้วได้300,000ปลายเพราะลำไยมันถูกแต่ก็ได้เพิ่มเป็น50,000ก็เป็น400,000ปลายละ ก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีในประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่ผมวิจัย นะบอกว่าซูเปอร์จัมโบ้360สารน้ำเมืองจันทร์คอเรตเฮลเปอร์นะซึ่งคอเรตเฮลเปอร์ในสำคัญนะครับเป็นตัวการช่วยการ แก้ปัญหาการดื้อสารทางดินฝากพี่น้องท่านผู้ฟังสวนลำไยนะครับคอเรตเฮลเปอร์ดร.นิกรแก้ปัญหาการดื้อสารคอเรตทางดิน และก็นะฮะซุปเปอร์คูณเป็นการแก้ปัญหาการดื้อสารคอเรตทางใบต้องใช้ครับแต่จะใช้ถูกบ่ถูกขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะอีแป้โปรแกรมมากันนะครับยืมโปรแกรมกันไหม นะครับนะฝากพี่น้องท่านผู้ฟังเนอะนะครับอยากได้โปรแกรมการทำลำไยนะครับ10 ขั้นตอนอัจฉริยะการทำลำไยของผมครับอย่างที่ผมว่านะสวนลำไยผมนะฮะ 2,000 กว่าต้นเกือบ100 ไร่ที่ผมวิจัยมาเนี่ย20 กว่าปีครับผมเอามาวิจัยอย่างเดียว20 กว่าปีผมได้อย่างกับลำไยผมเกือบ100 ไร่ครับได้แผ่นมาแผ่นเดียวครับนะได้อันเนี้ย นะ20 ปีที่วิจัยเรื่องลำไยได้กติยาครับนี่คือทฤษฎีนี่คือความรู้นี่คือข้อสรุป นะที่ผมวิจัยมาแล้วได้แค่นี้10 ขั้นตอนอัจฉริยะการทำลำไยดร.นิกรครับ นะถ้าพี่น้องเกษตรกรไปทำตามนี้นะครับอาจจะมากเรื่องมากราวมีเครื่องมีขั้นมีต่อน้อยแต่ ผลสำเร็จนั้นมากกว่า 90% ครับ มากกว่า 90% ถ้าทำตามนี้เนาะถ้าเป็นคนเมืองเพราะว่าร้อยเอาขี้หมากองเดียว นะถ้าเป็นคนไทยก็ว่าโอกาสประสบความสำเร็จ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ทุกวันนี้เกษตรกรเนี่ยนะครับทำไปเลยไปเตยไปเชื่อไผ่ครับ นะบ่เชื่อนักวิชาการบ่เชื่อไผ่เชื่อไผ่เชื่อไอ้หลานลุงหลานปี้หลาน บ่กองของไผ่หลานตีดีป๊บโตยก้นเพิ่นเนี่ยอย่างเงี้ยได้รู้เพราะเปิ้นหลานเฮาบางทีเฮาก็หลานนะอย่างหมู่เนี่ยหมู่ที่เปิ้นบ่เคยใจอ่ะ5 ปีมันถึงหลานเตื้อง บอกว่าเปิ้นหลานไปตัวก้นเปิ้นรู้ครับถ้าจะเชื่อไผ่ลองถามว่า5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเปิ้นใส่สารออกดอกกี่ปีถ้ามันเกิน3 ปีไปโอเคถ้ามัน5 ปีสุดยอด นะอย่างที่ผมทำมา20 ปีได้กู้ปีครับ นะได้กู้ปีครับจึงเป็นข้อสรุปจึงเป็นทฤษฎีจึงทำเป็นบูชัวไปให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำกัน ย่อยตีนย่อยมือน้อยเป็นขั้นเป็นตอนน้อยเสียเวลาหน่อยแต่มันได้สตางค์แน่นอน นะครับทุกวันนี้นะครับดอกธกสดอกธนาคารดอกแบงก์ออกตึงวันแต่พี่น้องเกษตรกรใส่สารและดอกออกบอกบอกหูอย่าง มันก็ตายอากาศมันก็เป็นหนี้อากาศฉะนั้นเอาต่ำนี้ไปใจครับโอกาสที่จะ success โอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงมากอ่ะวันนี้จมผู้ฟังเหมือนหน่อยครับได้สัมภาษณ์แฟนคลับถึงลุงแก้วนะสุพัฒน์ดียะหรือลุงแก้วลูกดกและป้าผาป้าผาชื่อเหรอ
บัวหานะกะ
ป้าบัวผา
คงตัน
น้ำขุน
คงตัน
กงตันบ้านเนี่ยก็
สังวิไล
บ้านสันวิไลหลีครับครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ